กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Alien Worlds Thailand ทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูแนวทางการบริหาร WAX เพื่อใช้ในการเล่นเกมนะครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าเนี่ย มักจะสับสนว่าเราควรลงอุปกรณ์อะไรดี ขุดอุปกรณ์อะไรดี ใช้ WAX stake เท่าไหร่ ใช้ WAX ในการซื้ออุปกรณ์เท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้เพื่อนๆจะได้อีกหนึ่งแนวทางนะครับ ที่ผมใช้ในการขุดอยู่ตอนนี้ ก่อนไปรับชมรับฟังนะครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ รบกวนช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลย Let's go ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูกราฟการแลกเปลี่ยนระหว่างเหรียญ TLM ที่เราจะได้กับเหรียญ WAX เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมจะเน้นเรื่องการ management ผมจะใช้แนวโน้มหรือว่าเทรนด์เข้ามาช่วยในการประกอบการตัดสินใจในการเล่นเกม ผมอยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นเส้น trend line ในขาลงของอัตราการแลกเปลี่ยนระหว่าง WAX กับ TLM ซึ่งตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง TLM เท่ากับ ศูนย์จุดสามเจ็ด WAX นะครับ สองเส้นนี้มีนัยยะสำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าทะลุขึ้นไปได้ มันจะมาทดสอบที่ หนึ่ง เหรียญเท่ากับ ศูนย์จุดหก WAX นะครับ หนึ่ง เหรียญ TLM เท่ากับ ศูนย์จุดหก WAX แล้วก็จะเป็นเส้นแนวต้านต่างๆนะครับ ที่ผมขีดไว้ มีโอกาสเป็นไปได้สูง ถ้าหากผ่านที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด ไปจะไปทดสอบอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสาม ตัวนี้ก็เป็นแนวโน้มนะครับ เพื่อนๆต้องลุ้นดูอีกทีหนึ่งว่าจะสามารถยืนเหนือเส้น trend line ได้หรือเปล่า ตัวนี้ก็จะเป็นกราฟรายวันที่อยู่ในกระดานของทาง Binance นะครับ เป็นกราฟอัตราการแลกเปลี่ยนระหว่าง WAX กับ ยู เอส ดอลลาร์ ตอนนี้ หนึ่ง WAX ก็มีค่าประมาณ ศูนย์จุดสามแปด ยู เอส นะครับ เพื่อนๆต้องคอยจับตามองเส้นนี้นะครับ ราคาตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่หนึ่งสี่สอง ถ้ามูลค่า WAX วิ่งทะลุผ่านเส้นนี้ไปได้เนี่ย เส้นแนวต้านที่ผมมองเห็นข้างบนนี้ค่อนข้างไกลนะครับ อาจจะมาทดสอบอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ดอลลาร์ ซึ่งจะไปได้ค่อนข้างไกลนะครับ ตัวนี้ผมก็จะใช้ประกอบการตัดสินใจว่าผมจะเข้าบริหาร WAX ที่มีอยู่ในมือผมยังไง ถ้าขึ้นไปถึงก็ประมาณเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ก็เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้ trend line ขาลงตรงนี้ที่ผมขีดไว้เนี่ยมันเบรกได้แล้ว เหลือแค่ horizontal line นะ support ตัวนี้นะครับที่จะเป็นแนวต้านขาขึ้น ถ้ามันขึ้นได้เนี่ยราคา WAX ก็คงจะวิ่งไปไกลนะครับ ตอนนั้นเพื่อนๆคนที่อยากเล่น Alien World โดยใช้ WAX มา Stack ในการเล่นก็อาจจะต้องคิดหนักนะครับ ส่วนมูลค่าของเหรียญ TLM ของตัวเกมเองก็เริ่มกระโดดขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังทำการทดสอบแนวต้านที่สำคัญ แนวต้านตัวนี้ก็คือจะเป็นจุดที่มาทดสอบโลเดิมของเมื่อสิ้นปีที่แล้วนะครับ เมื่อราคาวิ่งทะลุผ่านเส้นแนวรับ แนวรับก็จะกลายเป็นแนวต้านนะครับ จุดนี้เป็นเส้นที่สำคัญ ตัวนี้ก็มีโอกาสแนวโน้มเป็นไปได้สูงนะครับ ที่เหรียญ TLM เนี่ยจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น เพราะตัวนี้ราคา volume ของการซื้อเหรียญ TLM ก็ขึ้นมาเห็นได้ชัดเจน เพื่อนๆสังเกตดูตัว volume นะครับ ที่ผ่านๆมาเนี่ยจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันคือช่วงจังหวะที่ตลาดกำลังลังเล ก็มีช่วงท้ายที่มีการเทขายลงมา ก็จะมี volume ขึ้นมา ก็ volume ช่วงนี้ถ้าเทียบกันกับ volume ซื้อขึ้นไม่มากนะครับ เมื่อเทียบกับการซื้อขึ้นมาในครั้งนี้ ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะไปทดสอบ ศูนย์จุดสองหก เนี่ยเป็นไปได้สูง ถ้าผ่านแนวต้านตัวนี้ได้นะครับ จะวิ่งไปอีกค่อนข้างไกล จะไปทดสอบอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสามแปด ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างสูง แล้วเท่าที่ดู สาม กราฟประกอบกันเนี่ย อนาคตเนี่ยก็เป็นไปได้สูงที่เหรียญ TLM จะเริ่มแข็งขึ้น พอเหรียญ TLM เราแข็งขึ้น เราก็จะสามารถแลกกลับมาเป็น WAX ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานของเรื่องกราฟราคา ซึ่งผมก็จะเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการบริหาร WAX เริ่มต้นสำหรับมือใหม่นะครับ ไม่ไม่ต้องคิดมากนะครับ เกี่ยวกับการเลือกซื้ออุปกรณ์ เริ่มต้นเกมมาเราก็จะได้พั่วมาหนึ่งอัน พั่วเป็นตัวนี้นะครับ ราคาตลาดก็อยู่ประมาณบาทกว่าๆตัวนี้ เราสามารถเอามาใช้ขุดได้ ทีนี้เราต้องการใช้อุปกรณ์เนี่ยทั้งหมด สาม ชิ้น ถ้าสมมุติเพื่อนๆมี WAX อยู่ สองร้อย WAX ผมก็แนะนำนะครับ ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ สองร้อย WAX เนี่ยเอามาขุดพั่วเลย หรือว่าใช้คาปาก็ได้นะครับ ต้นทุนไม่ไม่ค่อยแพงมากก็ประมาณ เจ็ด บาท สองร้อย WAX ก็จะเอาไปใช้เป็นค่าสมัครบัญชีของทาง WAX Wallet ผมประเมินไว้ประมาณสัก หก เหรียญ ห้า เหรียญเป็นค่าบัญชี อีก หนึ่ง เหรียญเนี่ยเราอาจจะถอนออกมาไม่ได้ เพราะว่าเราจะต้องใช้ในการซื้อแรมในการเข้าไป Create ตัวละคร หรือการส่งรับอุปกรณ์หรือขายของต่างๆใน Atomic ดังนั้นเนี่ยส่วนเนี้ยผมก็จะประเมินว่าเป็นรายจ่ายของเราที่ต้องใช้ก็คือจะประมาณหก WAX ต่อ ไอ ดี ท่านก็จะเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ WAX ในการ stake ก็อาจจะ stake เน็ตสักหนึ่ง อีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเราก็อาจจะ stake ซี พี ยู ในการขุดทั้งหมด ตัวอย่างคลิปก่อนเนี่ยที่ผมทำไว้ให้เนี่ยเรา stake ไปหนึ่งร้อยห้าสิบเราได้ ซี พี ยู มา สามสิบแปด เอ็ม เอส ตอนนี้รู้สึกว่าจะลดแล้วนะครับ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยจะได้ประมาณ สามสิบห้า เอ็ม เอส ในรายการของสามพั่วหรือสามคาปา ถ้าสมมุติเรา stake เมื่อกี้เราเหลือ stack อยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามเราใส่ไปนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เราก็จะเห็นว่าในการใช้ WAX สองร้อยเหรียญเนี่ยเราก็ใช้เป็นค่าสมัครบัญชีหก ใช้ในการ stake เนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เราก็จะสามารถขุดได้ประมาณถ้าเป็นสามพั่วเราก็ขุดได้ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงแล้วก็พักอยู่ประมาณสี่ชั่วโมง ถ้าเป็นคาปาเนี่ยคาปาเนี่ยมันจะขุดเร็วกว่าพั่วอยู่นิดนึง ก็จะขุดได้เนี่ยประมาณสิบเก้าชั่วโมงแล้วก็พักอยู่ห้าชั่วโมงพอมาถึง คนที่มี WAX เยอะ ซึ่งเกมนี้จะแตกต่างกับเกมอื่นๆแล้วก็ดูแล้วค่อนข้างได้เปรียบแล้วก็ปลอดภัยกว่าเกมอื่นๆโดยที่เราสามารถ manage ได้ เสน่ห์ของเกมนี้เนี่ยอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ย มันไม่ใช่ว่าอุปกรณ์ยิ่งแพงเราจะขุดได้เยอะกว่า คือมันเป็นลักษณะของการ manage การบริหาร WAX ว่าเราจะ stake เท่าไหร่ อย่างที่อื่นเวลา stake เหรียญเราก็จะได้เหรียญเหรียญนั้นกลับมาใช่ไหมครับ อาจจะมากหรืออาจจะน้อย แต่ก็ยังไม่เคยเห็นที่ stake ที่ได้มากกว่าเดือนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพื่อนๆมีที่ไหนที่ stake เหรียญแล้วได้กลับมาเดือนหนึ่งมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ผมจะได้ลองไปซื้อเหรียญนั้นไป stake ดูบ้าง ซึ่งตัวนี้ผลตอบแทน อาร์ โอ ไอ ในการ stake ของทาง WAX เองเนี่ย พอ stake เฉยๆ มันไม่มี return มานะครับ ที่ผมไป stake ไว้ไม่ได้กลับมาเป็นรูปแบบของ WAX stake เพื่อจอง ซี พี ยู แล้วเราก็ใช้อุปกรณ์ในเกม alien worlds ไปขุดนะครับ อย่างที่ผมพาไปดูกราฟต่างๆเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าอนาคตเนี่ยเหรียญ WAX หรือเหรียญ TLM เนี่ย มีโอกาสที่จะขึ้นสูงมากเมื่อเทียบกับณปัจจุบันตอนนี้ที่ผมอัดคลิป สมมุติเพื่อนๆจะเข้ามาลงทุนโดยการช้อนซื้อเหรียญ WAX แนะนำให้เพื่อนๆเอามา stake ไว้ดีกว่าซื้อไว้เพื่อรอปล่อยขายในอนาคต ก็คือเอามา stake ในตัว WAX แล้วก็มาขุด ยกตัวอย่างถ้าสมมุติเพื่อนๆจะใช้ทุน WAX เอามาลงทุน หนึ่งพัน WAX อ่า แล้วเพื่อนๆดูว่าเวลาเราถูกแบนขึ้นมาเนี่ย ตัวเราเองรับสภาพในการโดนแบนได้มากน้อยแค่ไหน เพราะความรู้สึกแล้วก็ศักยภาพทางด้านจิตใจพื้นฐานของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกัน บางคนเนี่ย on ไอ ดี เป็นร้อย ไอ ดี เป็นพัน ไอ ดี แต่จิตใจเราเนี่ยไม่แข็งแรงพอเนี่ยเวลาถูกแบนมา หนึ่งร้อย ไอ ดี เพื่อนๆจะเฟลมากๆ และอาจจะท้อแล้วก็ออกจากเกมนี้ไปได้ง่ายๆ ความสนุกของเกมนี้มันอยู่ที่การถูกแบน เพราะเพื่อนๆจะต้องสู้กับอะไรที่เพื่อนๆสู้ไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่ท้าทาย แต่ระหว่างเส้นทางในการสู้นั้นเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้รับผลตอบแทน reward กลับมาค่อนข้างถือได้ว่าดี แตกต่างจากเกมอื่นที่เราจะต้องใช้เหรียญเนี่ยไปซื้อ เอ็น เอฟ ที ของเขา ซึ่งราคาแต่ละ เอ็น เอฟ ที แต่ละเกมเนี่ยค่อนข้างแพง ถ้าเกมนั้นเนี่ย pool ระเบิด pool แตกหรือเกมเนี่ยไม่ไม่สามารถ manage วนเงินเข้ามาเติมใน pool เขาได้เนี่ยวันหนึ่งมันก็จะระเบิดแล้วก็แตกเกมก็ปิดตัวลงไป ทีนี้ถ้าเพื่อนๆเข้าช้าเนี่ยมันก็จะทำให้เพื่อนๆเจ็บตัวได้ง่ายๆ ซึ่งเกมนี้จะแตกต่างกัน อันดับแรกเราจะต้องดูก่อนว่าเราไว้ใจเกม alien worlds มากน้อยแค่ไหน หรือเราไว้ใจเหรียญ WAX มากน้อยแค่ไหน ถามตัวเองก่อนนะครับ สองอย่างแรกไว้ใจ WAX หรือไว้ใจ Alien World ไว้ใจอะไรมากกว่ากัน ตัวนี้ผมจะยกตัวอย่างสมมติผมไว้ใจ WAX เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเมื่อกี้ที่ผมพาเพื่อนๆทุกคนไปดูเนี่ย แค่ผมถือ WAX ไว้เฉยๆเนี่ย โอกาสที่ผมจะได้กลับคืนมาเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในอนาคต สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด มันก็จะประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขอแค่ผมมีเหรียญ WAX ในมือเนี่ย ผมได้กลับคืน เก้าสิบแปด ดังนั้นผมก็จะไม่สูญเสียอะไรในอนาคต ซึ่งมันค่อนข้างที่จะ work และดีมากๆ อ่า เพื่อนๆก็ลองแบ่ง manage ดูนะครับ สมมติว่าเพื่อนๆ อ่า มีอยู่ ห้าพัน WAX แล้วกัน ศักยภาพของผม สมมุติผม on ได้โดนแบนแล้วไม่เครียดประมาณ เอ่อ สามสิบ ไอ ดี สามสิบ ไอ ดี อ่า การที่เราเอา WAX ไปจมอยู่กับอุปกรณ์การขุดเยอะเกินไปมันจะไม่ดี เพราะว่าอุปกรณ์การขุดที่มีมูลค่าสูงใช่ว่าจะทำให้ return นั้นสูง ยิ่ง ไอ ดี เยอะแล้วใช้ของระดับต่ำเนี่ย return มันจะกลับมาเยอะกว่า แต่ทั้งนั้นทั้งนี้พอเพื่อนๆเล่นไปสักพักหนึ่ง WAX ในกระเป๋าเราจะเยอะมากขึ้น แล้วเราอยากจะเอามาเพิ่ม แต่ว่าศักยภาพเราในการเล่น ไอ ดี หรือการคอยที่จะมาสมัคร ไอ ดี โยนเข้าไปตามบอทหรือว่า on bot ต่างๆของเราเนี่ย ถ้าทำเยอะเกินไปเราจะล้าแล้วเราก็จะออกจากเกมไป เพื่อนๆต้องดูก่อนว่าไหวเท่าไหร่ ทีเนี้ยของที่มีมูลค่าสูงเนี่ยมันเหมาะกับคนที่มี WAX เยอะ แต่ไม่อยาก manage หลาย ไอ ดี เพราะมันจะวุ่นวายนะ อย่างถ้าสมมุติมีคนจะเอามาแสน WAX เป็นเป็นยกตัวอย่างนะครับ ถ้าศักยภาพเขา on ได้อยู่แค่ สามสิบ ไอ ดี โดยที่ไม่เครียดเวลาถูกแบน พอหารออกมาเนี่ยต้นทุนต่อ ไอ ดี เนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อย ดังนั้นเนี่ยพอ WAX เยอะขึ้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือการอัปเกรด ค่อยๆทยอยอัปเกรดทีละ ไอ ดี ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนอุปกรณ์ไปเรื่อยๆ ตัวนี้ก็จะเป็น step อ่าเมื่อกี้ผมยกตัวอย่าง ห้าพัน อ่าผมเอาสัก ผมเปิดสัก สามสิบ ไอ ดี มันก็จะตก ไอ ดี หนึ่งก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหก WAX ต่อ ไอ ดี นี้ก็จะมีค่าเปิดบัญชีอย่างที่ผมกล่าวไปเบื้องต้นก็จะประมาณ ห้า เหรียญเปิดบัญชี แล้วก็ไป buy RAM อีกประมาณหนึ่ง WAX ก็จะเป็น หก ถ้าไว้ใจเหรียญเยอะ สมมติผมอยากเอามาลงทุน เจ็ดสิบ อ่าผมใส่ เจ็ดสิบ ไป ผมก็จะได้อัตราส่วนมาแล้วว่าอ่าผมเนี่ยจะ stake ต่อตัวเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง อ่าอุปกรณ์การใช้ Tool ผมก็จะเหลือตังค์ manage อยู่ที่ สามสิบ อ่าผมก็จะได้มาแล้วว่า อ่าผมจะต้องซื้ออุปกรณ์เนี่ยสามชิ้นเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณรวมกันแล้ว สี่สิบแปด WAX เอาไปหาซื้อ ผมก็มาดูว่าผมจะใช้อะไรดี สี่สิบแปด WAX อันนี้ก็ถ้า สาม ชิ้นก็เกินนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ ก็อาจจะเป็นคาปา มันก็ไม่ matching กันอ่าผมก็อาจจะลดจำนวน ไอ ดี ลงก่อน ผมจะลด ไอ ดี ก่อน พอได้มาแล้วเพื่อนๆอยากจะไปลงต่อก็แล้วแต่เพื่อนๆ ตัวนี้ผมสมมติผมจะลดลงหนึ่งครึ่งหนึ่ง สิบห้า ไอ ดี ตัวนี้ก็จะได้ออกมาทุนต่อ ไอ ดี นะครับ การซื้ออุปกรณ์ แล้วก็การ stake อ่าทีนี้ผมเอามาลงกับ Tool เก้าสิบแปด มีงบอยู่ เก้าสิบแปด อันนี้ สาม ชิ้นก็ เก้าสิบ ก็ไหวนะครับ Standard Deal อ่าสมมุติว่าผมจะซื้อ Standard Deal สาม ชิ้นต่อ ไอ ดี ผมใส่ไปปั๊บ อ่าเพื่อนๆก็จะต้องใช้จ่ายในการซื้อของมา เก้าสิบ WAX แล้วเพื่อนๆก็จะเหลือเงินในการ stake เท่าไหร่ก็คือ ทุนต่อ ไอ ดี นะครับ ลบ อุปกรณ์ ลบค่าเปิดบัญชีอ่าเพื่อนๆก็ จะเหลือประมาณ สองร้อยยี่สิบเก้า WAX ในการ stake เพื่อนๆไป stake แรมสักหนึ่งเพื่อนๆก็จะเหลือประมาณ สองร้อยยี่สิบแปดอ่าทีนี้เพื่อนๆก็มามาดูการคำนวณ stake อ่าอันนี้ผมทำ save ไว้แล้วนะครับ โหลดขึ้นมาอ่าผมก็ compare land ดูก่อนนะครับ ผมเลือกอ่าจำนวน TLM ที่ได้เยอะที่สุด ผมก็ใส่มาตามนี้เพื่อเพื่อจะได้คุ้มค่ากับเหรียญที่เรา stake ไปนะครับ อพอได้เสร็จแล้วถ้าสมมุติว่าเราจะขุดเนี่ย สิบห้า ไอ ดี ที่เราทำขึ้นมาเมื่อกี้ กี่ชั่วโมงเราก็มาใส่ อาจจะขุดวันหนึ่งสัก สิบสี่ ชั่วโมงแล้วกัน สิบสี่ ชั่วโมงเราก็มาดูเรา stake ไปเนี่ย สองร้อยยี่สิบแปด เราอาจจะเกินใช่ไหมครับแล้วถ้าเราขุดแค่ สิบสี่ ชั่วโมง เราก็เลื่อนมาดูแบบต่อไป map นี้ แปด นาทีนะครับ Icy Mountain ได้เปอร์เซ็นต์ต่อนาทีอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สาม อ่ะเพื่อนๆก็ใส่ลองเช็คดู แปด นาทีต้อง stake เท่าไหร่ อ่า แปด นาที stake อยู่ สองร้อยยี่สิบห้า อ่าดังนั้นถ้าเพื่อนๆใช้ สาม สว่าน stake อยู่ สองร้อยยี่สิบแปด เพื่อนๆก็ควรไปขุดกับ map ที่มันใช้เวลา cooldown อยู่ แปด นาที ที่ใช้เวลาขุดที่ สิบสี่ ชั่วโมง แปด นาทีมันจะมี สอง ตัวเพื่อนๆก็มาดูข้างหลังด้วยนะครับ เราต้องเลือก TLM ต่อนาทีที่ได้เยอะที่สุดก็จะเป็น Icy Mountain นะครับ เราก็จะเลือกเป็น map พวกนี้ ตอนเลือก map ในการขุดก็เพื่อนๆก็อย่าลืมสังเกตเรื่องภาษีของเขาเก็บนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปไปย้อนดูคลิปแรกๆได้ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น map การ์ดทอง map การ์ดสีน้ำเงิน map การ์ดแดง ไม่เกี่ยวเลยนะครับ มันก็จะอยู่ที่แรงขุดของ land นั้นๆ แล้วก็เพื่อนๆก็พยายามเลือก land ที่เก็บภาษีน้อยที่สุด ถ้าสมมุติเราอยากปล่อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจะไปขุด map ไหนดี สมมติผมใส่ไปผมจะขุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีอยู่ สองร้อยยี่สิบแปด ที่เรา stake มันก็จะได้เป็น map สิบสี่ นาที ประมาณนี้ เราก็จะต้องไปเลือกแบบตัวนี้นะครับ เพื่อนๆก็มาเลือกดูได้ ตามนี้ ดาวไหนก็ได้นะครับ ดังนั้น map ที่เหมาะสมกับการ stake เท่านี้อุปกรณ์ด้วยใช้สว่าน สาม ตัว มันก็คือ map ตัวนี้ นะครับ charge time อยู่ที่ สามจุดห้า เท่า ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วเพื่อนๆมีความมั่นใจกับตัวเกม อยากจะยุบ ไอ ดี ให้เหลือน้อย เพราะว่าเวลาถูกแบนแล้วเราจะได้ไม่ต้องเครียดมาก แล้วเราก็ยังสามารถอยู่กับเกมแล้วได้ reward จากเขา อาจจะได้น้อยมาจากที่เรากระจาย ไอ ดี แต่มันก็ไม่ได้น้อยไปกว่ากันมาก แต่มันยังสามารถทำให้เรารับ reward จากเกมนี้และเรายังอยู่ในเกมต่อไปได้ เพื่อนๆก็อาจจะมาดูของใหม่นะครับ สมมุติเพื่อนๆอยากจะลดจำนวน ไอ ดี ลงเหนื่อยและหลาย ไอ ดี ขี้เกียจทำแล้วมันมีต้นทุนในการเปิดเนี่ยประมาณหก wax เนี่ยต่อ ไอ ดี เนี่ยบางทีถ้าใช้อุปกรณ์ต่ำมาก แล้วมันถูกแบนบ่อยๆเนี่ยสิ่งที่เราได้รับกลับมาเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มค่ากับตัวบัญชี เราก็ลดจำนวน ไอ ดี ลง สมมุติผมจะลดเหลือ ห้า เราอาจจะมา manage เป็นการเปลี่ยนอุปกรณ์ในการขุดดู เราจะเปลี่ยนเป็นใช้ stake ทุน stake ห้าสิบ ทุนอุปกรณ์ ห้าสิบ เราก็ไปดู ว่าเราจะซื้ออุปกรณ์ชิ้นไหน ตัวนี้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ เป็น ไอ อี ตัวนี้ค่อนข้างแจ่มนะครับ สมมุติชิ้นหนึ่งมัน หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ อ้าว ได้พอดีเลย เราก็จะเหลืออ่า stake ซี พี ยู อยู่ประมาณ ห้าร้อย ทีนี้เราก็มาคำนวณดู ปั๊บ เราก็มาลองเลือก ไอ อี อ่าพอเลือกเสร็จ ส่วน map เนี้ยเราใส่อะไรไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะเราจะมา compare เลือกกันอีกที อ่า compare อ่า ที่ TLM ต่อนาทีนะครับ เห็นไหมครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น สองจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ Map Geo เนี่ย สิบแปด นาที เราก็ใช้ stake เพียงแค่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ wax เท่านั้นเองนะครับ เพียงพอ ส่วนที่เหลือเราก็อาจจะ stand by ไว้ในกระเป๋าเรานะครับ เผื่อมีคนมาจอง ซี พี ยู เยอะ เราก็จะพร้อมที่จะไป stake ต่อ อนาคตถ้าคนจอง ซี พี ยู เยอะ มันก็จะต้อง stake เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะมา compare เปรียบเทียบอุปกรณ์แต่ละตัวว่าซื้ออันไหนคุ้มไม่คุ้มอย่างไร และควรซื้อหรือไม่ควรซื้อ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจากไปแล้วนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ